สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มีวัตถุดิบนะคะ คือมันสำปะหลังค่ะ วันนี้แม่จะมาทำขนมมันสำปะหลังนะคะ เป็นขนมที่แม่ชอบนะคะ คือขนมไทยของเรานั่นเอง เดี๋ยวแม่ขอตัวไปปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ล้างก่อนเห็นไหมมันเป็นดินนะคะ นี่นะคะ มันสองหัวนะคะ แม่ได้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ การปอกเปลือกก็ง่ายมากนะคะ ลอกเป็นแผ่นๆเลยนะคะ แล้วแม่ก็มาตัดนะคะ ตรงใจกลางนะคะออกนะคะ หั่นแบบแม่ก็จะสะดวกสบายนะคะ หั่นตรงเส้นกลางง่ายๆมากๆนะคะ ง่ายกว่าแบบเนี้ยที่ผ่าแค่ครึ่งเดียวแล้วก็มาเฉาะแบบเนี้ยนะคะ แม่ก็หั่นซีด้วยค่ะ แล้วก็ตัดออกแบบนี้เลยนะคะ ไส้กลางก็จะไม่มี เดี๋ยวแม่ก็จะล้างจนน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ล้างจนไม่มีเม็ดทรายนะคะ แล้วก็เป็นน้ำใสๆนะ เดี๋ยวแม่เอาน้ำออกแล้วก็เราก็จะมาหั่นค่ะ เพื่อที่จะไปปั่นนะคะ 1 ชิ้นน่ะแม่จะหั่นให้มันได้3นะคะ นี่ค่ะแม่ได้หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะเอามันสำปะหลังที่เราเตรียมไว้เอาไปปั่นค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ เราจะต้องใช้ขูดนะคะ แต่ตอนนี้เราใช้ปั่นค่ะ อันนี้คือน้ำกะทินะคะ แม่ผสมกับน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือค่ะ วันนี้แม่ใช้น้ำตาลทรายนี่นะคะ ไม่ขัดสีค่ะ brown sugar นะคะ นี่เลย พอดี white sugar มันหมดนะคะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ หมดนะ นี่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราใช้เหมือนกันได้ ชิมความหวานเลยนะคะ แต่ถ้าไม่หวานเดี๋ยวเราค่อยเติมอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราเอาตรงเนี้ยส่วนเนี้ยเอาไปปั่นกันค่ะ นี่นะคะ แม่ได้นะคะ หั่นนะคะ มันสำปะหลังนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปั่นแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะเอาน้ำกะทินะคะ ใส่ลงไปนะคะ พร้อมที่จะเอาไปปั่นกันเลยค่ะ นี่นะคะ มันสำปะหลังที่แม่ได้เอาไปปั่นกับกะทิแล้วนะคะ แล้วแม่ก็ได้เพิ่มน้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความหวานค่ะ แต่ความเค็มอะเกลือได้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ก็จะเอามาใส่ในถ้วยเล็กๆนะคะ นึ่งกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้แม่ก็ตั้งน้ำมันไอ้น้ำร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวให้มันเดือดนะคะ จัดๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปนึ่งกันค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้เรามาตักตรงนี้นะคะ ใส่ในถ้วยเล็กก่อนค่ะ มาค่ะ นี่แม่ได้หยอดขนมนะคะ ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเกลี่ยเกลี่ยนิดนึงนะคะ ไอ้ที่มันเป็นรอยเราก็เกลี่ยเกลี่ย วันนี้แม่ก็มีทั้งถาดเหล็กนะคะ ที่เอาไว้ทำพวกเยลลี่นะคะ พวกวุ้นนะคะ ต่างๆกับแก้วนะคะ นี่เอาไว้นึ่งได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปนึ่งกันค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ นี่นะคะ พอดีแม่มีแค่หม้อนึ่งนะคะใบเล็กค่ะ ก็ได้แค่นี้เองนะคะ แต่อีตัวสีแดงๆนะคะ ถ้วยเล็กนะคะ ก็ใส่ไปจนหมดค่ะ เดี๋ยวเรามานึ่งกันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาเปิดฝากัน หู สีอาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นมัน 5 นาทีที่เขาเรียกกันเนาะ เพราะมันเป็นมันอ่อนค่ะ ไม่ได้มันแก่มากนะคะ สีก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวแม่มาลองเทสดูนะคะว่ามันสุกได้ที่หรือยัง ถ้าจิ้มลงไปแล้วยังมีติดขึ้นมานะคะ ตรงกลางแปลว่ายังไม่สุกนะ ยัง แต่ถ้วยเล็กอะค่ะ น่าจะได้ละ เดี๋ยวเรานึ่งต่ออีกสัก 5 นาทีนะคะ นี่ อุ้ยร้อน นี่นะคะ อีกสัก 5 นาทีก็ได้แล้วค่ะ ไปปิดฝา นึ่งต่อกันนะคะ นี่แม่ยังมีอีกเพียบเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้วยขนมบ้านแม่มีเยอะนะคะ เพราะว่าแม่ชอบทำขนมไทยค่ะ เดี๋ยววันหลังแม่จะมาทำขนมใส่ไส้ประยุกต์ให้ดูนะคะ ใส่ถ้วยตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ถ้วยฟอยล์นะคะ ก็ได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่ใบตองหายากมากๆค่ะ นี่นะคะ ก็ได้ผ่านไปแล้ว 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะเอาออกมานะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ แล้วก็เอาชิ้นอื่นนะคะ ใส่ลงไปใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ขนมมันสำปะหลังนะคะ ที่แม่ได้คลุกนะคะ กับมะพร้าวนะคะ ที่เราได้เอาไปนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ออกมาแบบนี้เลยนะคะ เหนียวนุ่มมาก อันนี้แม่ไม่มีแป้งนะคะ แม่ไม่มีใส่ผสมแป้งนะคะ นี่ เหนียวนุ่มมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวแม่ขอตัวนะคะ ไปทานก่อนนะคะ แล้วก็มีคลิปอะไรดีๆนะคะ แม่ก็จะเอามาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูกันค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ